สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนจอไป อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องกัน หน้าจอตัวนี้ลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดแล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัสกัน หน้าจอสัมผัสได้นะคะ สัญญาณซิม สัญญาณ ไวไฟ ขึ้นตูดชาร์จชาร์จเข้านะคะ ตัวนี้ไฟเข้า หนึ่งจุดสองสอง นะคะ
ขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวมีของแถมให้พี่เข้าไปเลือกห้องหน้าบ้านได้เลยนะคะ
ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียง เพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นทำงาน เดี๋ยวเราจะมาเช็คสแกนนิ้วแล้วก็สแกนใบหน้านะคะ สแกนนิ้วได้นะคะ สแกนหน้าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกล้องกัน ตัวนี้เป็นกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหลังนะคะ
จังหวะขันขาดเนาะ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
จำบ่ได้เลยสรุปที่แรกนึกว่าสายขาดขาดไปมันบ่แม่น
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
ลุงบัตเอามาให้นะ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังได้ยินนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค บันทึกเสียงใช้งานได้นะคะ
บริการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส โฆษณาทั่วไป กดหนึ่ง
ลำโพงบนได้ยิน เซ็นเซอร์ทำงาน
และอื่นๆ กดสอง
ลำโพงล่างใช้งานได
ยกเลิก เอส เอ็มเอส
้
ติด
โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ